สวัสดีครับวันนี้ก็ บรรยากาศนะครับมาหาปลาล่าปลาช่อนกันนะครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ ปลาลูกชายมาครับนี่ครับลูกชายก็ได้แต้มเลยครับนี่บรรยากาศ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับผมว่ามีตัวไหมครับนี่ บรรยากาศวันนี้ครับ พาลูกชายมาตีปลาช่อนครับผม นี่ครับกลางทุ่งนานะครับผม ออกมาแต่เช้าครับวันนี้นี่ครับ นี่ครับออกมาแต่เช้าบรรยากาศตอนนี้ครับ บรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้ หาปลาช่อนครับผม ไม่รู้ว่าจะมีแต้มไหมนะครับนี่ครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อกี้ตอนกัดมันยังไม่ได้ถ่ายครับยังไม่ถือกล้อง นี่ครับผมนี่ครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ใช้ได้ใช้ ใช้สวยครับ วิธีการวางกัดครับผมดักกัดโดยไม่ต้องลงน้ำนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคครับผม เราจะไม่ลงน้ำนะครับเราจะดักกัดกันถ้าลงน้ำปลามันจะตื่นครับพอปลามันตื่นมันจะแอบ เราก็จะใช้กัดลอยครับผมสูตรนี้ สูตรนี้ใช้ได้ทุกคนนะครับผมสูตรนี้ ตีไม้ถึงไม้เลย ดักกัดแบบไม่ต้องลงน้ำครับนี่ ไปแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีแต้มไหมนะครับ นี่ครับผมวิธีการดักกัดแบบบ้านๆครับ หมุนหมุนไม่เดินนะ วางแบบง่ายๆครับนี่
ปลาคือสายเป็นลูก
ครับ เราจะมาดูครับว่ามันจะปลาติดไหมนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ดักกัดดักมองแบบไม่ต้องลงไปในน้ำนะครับ นี่ครับเราจะมาลุ้นกันนะครับ
ไอ้ไอ้
นี่ครับปลาเพียบเลยนะครับนี่กำลังขึ้นเลยนะนี่เห็นไหม จะมาลุ้นกันนะครับผม
เมื่อกี้มีปลาอะไรไม่รู้ขึ้นมาตรงนั้นเล่น
ส่วนมากจะเป็นปลาสลิดครับผมแล้วก็ปลาหมอครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราลงไปนะครับปลามจะแอบในหญ้าครับแล้วก็ ทำให้น้ำขุ่น ครับ ใช้เทคนิคง่ายๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีตัวไหมครับ ได้เวลา ได้เวลาครับผมเดี๋ยวเก็บกัดนะครับนี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ ครับตอนนี้น่าจะติดไม่ได้ครับ ไปดูปลายครับนี่ครับ กำลังปลดครับผม ได้มาแล้วครับผมติดตัวนะครับ
ปลาเลย
เดี๋ยวเราชมกันต่อนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวปลาติดจะไปปลดกันต่อครับเดี๋ยวมาชมกัน
เฮ้ย
นี่ครับดักกัดแบบง่ายๆครับ ปลากระสงครับนี่ครับเห็นไหมครับตัวเบ้อเร่อเลยครับนี่ครับลูกชาย นี่ครับผม นี่ครับ ได้แต้มมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปลง
หูรูด